Hello สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองใดๆนะครับ แต่เป็นคลิปที่ผมอยากออกมาเตือนภัยนะครับ เพราะว่าเมื่อ 2-3 วันที่แล้วเนี่ย เพื่อนผมโดนไถตังมาครับ จริงๆแล้วอ่ะการไถตังอ่ะมันเป็นการที่ฝั่งตรงข้ามอ่ะใช้ความกลัวของเรานะครับ เพื่อรีดไถเงินของเราอ่ะออกมาให้เขานะครับ วิธีตอบโต้นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแชร์วิธีรับมือของการที่คุณโดนไถตังนะครับ ข้อแรกนะครับก็คือตั้งสตินะครับ คุณอย่าตอบโต้ด้วยอารมณ์ เพราะว่าไม่งั้นนะเหตุการณ์อาจจะบานปลายได้นะครับ คือจริงๆแล้วอ่ะบางครั้งอ่ะเราไม่จำเป็นต้องตอบโต้ฝั่งตรงข้ามด้วยอารมณ์ เราแค่พยายามบ่ายเบี่ยงไปต่างๆ เช่น ไม่มีเงินหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ย ให้คุณตั้งสติก่อน ดูเช็คว่าเขามีอาวุธหรือเปล่า แล้วลองประเมินสถานการณ์ดู เพื่อทำให้ตัวเองอ่ะปลอดภัยนะครับ พอตัวเองปลอดภัยปุ๊บอ่ะ เราก็ต้องมาต่อในข้อที่2นะครับ ก็คือคุณไม่ต้องรีบให้เงินครับ ถ้ามันไม่จำเป็นจริงๆ คุณอาจจะอ้างไปว่าเราไม่มีเงินหรือว่าเราไม่มีอะไรเลย เราไม่มีเงินหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ย จริงๆคนที่มาขอตังค์เราอ่ะ เขาอาจจะไม่ได้เชื่อหรอกนะครับ เขาจะคิดว่าเฮ้ยมึงโม้ มึงบอกไม่มีตังค์แล้วโห แต่งตัวดูดีดูรวย เป็นนักเรียนอะไรอย่างเงี้ย โดนไถตังค์ปกติครับ มันรู้อยู่แล้วว่าเรามีตังค์ แค่เราจะให้มันหรือเปล่ามันก็แค่นั้นเอง คุณอาจจะบอกไปว่าเฮ้ยเราไม่มีตังค์หรือว่าพ่อแม่เช็คบัญชีเราหรือว่าตอนนี้ไม่มีเงินจริงๆอะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับ แล้วปกตินะครับ เวลาคุณโดนอะไรอย่างเงี้ย คุณก็ต้องพยายามสังเกตนะครับ เพราะว่าผมเห็นบางคนน่ะก็เข้ามาประชิดตัวเลยนะครับ แบบว่าเข้ามาจับแขนเลยนะครับ แล้วก็รีดไถตังค์แบบจริงจังมากนะครับ บางคนเนี่ยชอบสวนแบบใช้อารมณ์ตามที่ข้อแรกที่ผมบอกไป บางคนชอบสวนใช้อารมณ์ แต่จริงๆอะผมอยากให้สวนโดยใช้เหตุผลมากกว่า ว่าคนส่วนใหญ่ที่มาไถตังค์อะ ส่วนใหญ่อาจจะถือมีดไม่ก็ถือปืนมานะครับ ส่วนใหญ่ประมาณนี้ ไม่มีใครที่ไม่ค่อยถืออาวุธหรอกครับ ส่วนใหญ่ก็จะถืออาวุธกันหมดนะครับ ข้อต่อมานะครับก็คือคุณต้องเก็บตัวอย่างหลักฐานทั้งหมดนะครับ เผื่อจะไปแจ้งความ เผื่อคนคนนั้นเป็นคนที่คุณรู้จักอยู่แล้ว หรือว่าเป็นคนที่อยู่แถวๆนั้นบ้านอยู่แถวๆนั้นอยู่แล้วครับ ก็คุณอาจจะให้เขาอะ เอาง่ายๆไม่ได้ให้เขาครับ เป็นแค่คุณต้องเก็บหลักฐานไม่ว่าจะเป็นการโอนเงิน ถ้าเขาให้คุณโอนน่ะ คุณก็เก็บสลิปนั้นไว้ หรือว่าถ้ามีคนแอบถ่ายวิดีโออะ คุณก็เอาวิดีโอนั้นน่ะไปแจ้งความ ข้อต่อมาครับก็คือบอกผู้ใหญ่หรือคนที่ไว้ใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการโดนข่มขู่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยให้คุณรีบบอกผู้ใหญ่ไว้ก่อนนะครับว่าเฮ้ยเราโดนสถานการณ์นู้นมาอย่างงี้เราโดนแบบนี้แบบนี้ ให้บอกผู้ใหญ่เขาไว้ก่อนนะครับ ถ้าคุณไม่บอกผู้ใหญ่อะ คุณอาจจะเป็นอะไรในอนาคตโดยที่ผู้ใหญ่ไม่รู้เลยก็ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นว่าเวลาคุณมีอะไรอะคุณต้องปรึกษาพ่อแม่ตลอดนะครับอย่างยกตัวอย่างเช่นผมเนี่ยผมก็ปรึกษาพ่อแม่ตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรแต่ว่า คุณต้องพยายามปรึกษาผู้ปกครองเยอะๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามให้ผู้ปกครองอะได้มีส่วนร่วมในการตัดสินใจหรือว่าให้คำแนะนำเรานะครับ ข้อต่อมาครับก็คือ คุณต้องถ้าคุณโดนข่มขู่จริงๆอะ คุณต้อง พยายามหาคนแถวนั้นช่วยเหลือ คือคุณต้องหาคนช่วยเลยครับหรือว่าถ้าคุณโดนข่มขู่แบบข่มขู่จะฆ่าเนี่ย คุณรีบบอกครูแนะแนวหรือว่าผู้ปกครองของคุณเพื่อให้เขาอะ มาเป็นคนที่ให้คำแนะนำคุณเพื่อให้คุณปลอดภัยนะครับว่าเฮ้ยเราอาจจะไม่ต้องยุ่งกับมันหรือว่าเราอาจจะไม่ต้องไปเดินผ่านแถวนั้นอีกแล้วแถวนั้นคือแถวที่มันมีไอ้พวกเนี้ยอยู่นะครับ ข้อต่อมาก็คือ คุณอย่าเผชิญสถานการณ์นี้คนเดียวครับ คือเหตุการณ์เนี้ยที่เพื่อนผมโดนอะ มันคือการโดนที่เพื่อนผมโดนคนเดียวเลยครับแบบ ไป เดินอยู่ใต้สะพานลอย แล้วโดน ไถตังค์นะครับ เพื่อนผมโดนคนเดียวเพราะเพื่อนผมไปคนเดียวแล้วละแวกนั้นไม่มีใครเลยนะครับ เอาง่ายๆถ้าคุณไปที่ไหนที่ ไม่ค่อยมีใครหรือว่าไปที่ไหนที่เฮ้ยมีคุณอยู่คนเดียวเนี่ยในแถวที่เปลี่ยวๆตรงนั้นน่ะให้คุณระวังตัวไว้ว่ามันจะมีไอ้คนกลุ่มพวกเนี้ยมาหาคุณนะครับ เพราะฉะนั้นผมอยากให้คุณระวังว่าเฮ้ยคุณต้องระวัง ไอ้คนกลุ่มเนี้ยไว้เยอะๆเพราะว่ามันจะมาในที่ที่เราอะ ไม่คาดคิดก็คือส่วนใหญ่อะ มันจะมาในที่ที่เปลี่ยวมากๆครับก็คือที่ที่ไม่มีคนเลยอะ คือเพื่อนผมโดนก็คือไม่มีคนเหมือนกันครับมันยืนรอดักหน้าสะพานเพื่อจะเอาตังค์นะครับ ผมก็เลยออกเอาเหตุการณ์ของเพื่อนผมเนี่ยออกมาเตือนให้ทุกคนได้รู้นะครับ จริงๆแล้วอะผมคิดว่า เอาง่ายๆผมคิดว่าทุกคนน่ะ อาจจะเคยโดน ทวงตังค์หรือว่าโดนไถตังค์มาแล้วนะครับ ไอ้การไถตังค์เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นสาเหตุที่ เหมือนฝั่งตรงข้ามมันอาจจะไม่มีกินหรือว่าไถตังค์เพื่อความสะใจจริงๆไถตังค์มันมีหลายแบบนะครับ อาจจะเพื่อความสะใจหรือว่าอาจจะเป็นการแก้แค้นอะไรประมาณนั้นมันก็อยู่ได้หมดนะครับ ส่วนใหญ่บางคนก็ไถตังค์เพราะเขาไม่มีหรือว่าคนที่ส่วนใหญ่คนที่ไถตังค์เพราะเขามีมันจะมีโอกาสน้อยครับส่วนใหญ่จะไถตังค์เพื่อเอาตังค์ไปซื้อยาหรือว่าซื้ออะไรไอ้พวกไถตังค์ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ไม่ค่อยปกติครับ มันจะเป็นพวกขยะสังคมหรือว่าเป็นพวกที่ชอบใช้อำนาจหรือว่าความกลัวคนอื่นในให้คนอื่นน่ะจ่ายตังค์มาให้มันครับเพราะฉะนั้นน่ะถ้าคุณเจอไอ้คนพวกอย่างเงี้ยผมขอให้คุณน่ะประเมินสถานการณ์ก่อนว่าเฮ้ยเราไหวหรือเปล่าหรือว่า เรามีปฏิกิริยายังไง หรือว่ามันมีปฏิกิริยายังไงจะทำร้ายเราไหม ขอให้คุณอย่าเข้าใกล้มันก็พอครับ ถ้ามันประชิดตัวขอให้คุณถอยห่างออกมานิดหน่อยก็ยังดีครับ แต่คืออย่าให้มันประชิดตัวเราเพราะว่าถ้ามันมีมีดอย่างเงี้ยมันสามารถจี้เราได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมอยากให้ทุกคนน่ะ ระวังตัวไว้ดีๆ ถ้ามีเพื่อนให้พาเพื่อนไปด้วย เพราะว่าเรามา2คนหรือ3คนหรือมาเป็นกลุ่มเนี่ย พลังมันเยอะกว่าคนเดียวอยู่แล้วครับ มันจะดูเป็นแก๊งมีความเป็น ซูเปอร์แก๊งมีความเป็นอะไรอย่างงี้เพื่อให้ ฝั่งตรงข้ามมันไม่กล้ามาหาเราเพราะเรามีเป็นแก๊งครับ ฉะนั้นแล้วผมอยากให้ทุกคนระวังตัวให้ดี เพราะว่าการไถตังอะมันเป็นภัยสังคมจริงๆครับ